ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยหัวใจสล็อตทุกทุกท่านนะครับนะเออกับ Cai Shen Wins ลูกรัก go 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 โอเคครับทุกคนเข้ามาสู่หน้าเกมของ Cai Shen Wins นะเออโอเคมา ปั่น bet เช็คหน้าลายกันเสร็จแล้วก็ไปกันเลยทุกคนนะกับ bet สิบไปเลยจ้า โอเคเขาจัดที่ bet ยี่สิบนะ บึงบังมาเป็นบึงบังอี เออมันต้องอย่างนี้ดิ คูณสิบสองก่อนคูณสิบสองก่อนเอ๋ย ไปกันต่อฮะ โอเคนะไปกันต่อกับคูณสิบสี่ เอ้ย เอ้ย โอ้ยลูกเคมาฮะ ออกมาเป็นอัปปาจาเฮยังไม่มาเลยนะ ลูกเจมาเป็นไงบึงบังเป็นปลาต้องไหมล่ะขอปลาช่องหนึ่งก่อนดิไม่มานะ ไอ้บาบูทอง ลูกเจมาสวยงาม สวยงามพระรามแปดโอ้โหไม่มาอีกนะคำนวณดอกที่สองไม่มาเลยอะทุกคน โอ้โหลูกเจเต็มกระดานไหมฮะ บึงบังมาเป็นประทัดโอ้โหดอกนี้ทุกคน โอ้โหดอกนี้ฮะ โอ้โห สี่พันหกร้อยสี่สิบแปด ประทัดเต็มกระดานทุกคนดูดิ โอเคเดี๋ยวผมขอจัดอีกสักรอบก่อนนะ ไปที่ bet สี่สิบเหมือนเดิมเออ bet นี้ยังไม่แตกให้เราเลยอ่ะ เอ้ยอย่าลงช่องดำอย่างเดียวขอแค่กดข้างล่างสามครั้งพอนะ อย่าลงช่องดำนะ โอเคได้อยู่หมุนติ้วๆแบบนี้ยังถือว่าได้อยู่ ปึงบังมาเบ็ดอืม โอเคขออีกรอบหนึ่งนะ อีเออ โอ้โห รอบนี้ได้ไม่ได้ยังไงก็พอนะเหนื่อยแล้วนะ โอ้ยเงียบกริบยังเหมือนเดิมยังเงียบกริบเหมือนเดิมอ่ะทุกคน ลูกเจลูกเคมาบึงบังมาเป็น ลูก ประทัดสองแดงเอ้ยเอ้ยลูกคิววายเชื่อมมา บึงบังมาอืไม่มาต่อเนื่องนะ เอ้ยเงียบอีกไม่เงียบแบบนี้ดิ โอ้โหประทัดลูกเจฮะ ลูกเอโอ้โหวายมาสองตัวเป็นไงดอกนี้ต้องลุ้นต้องดูโอ้โหชิงจับกับกองเจ็ดพันกว่านะ เอ้ยยา แปดพันห้าร้อยสิบสองนะโอ้โห บอกเลยว่านี่คือรอบสุดท้ายจะได้ไม่ได้ผมพอนะ โอ้โหมันแตกให้เราจนได้ทุกคนนะ โอ้โหลุ้นกันอย่างเมามันเลย คิดว่าจะไม่รอดซะแล้วทุกคน ถึงหมื่นหรือเปล่าเอาถึงหมื่นแล้วนะ โอเคแปดพันเก้าสิบเอ้ยแปดร้อยเก้าสิบหกทุกคนคำนวณมาเลยคำนวณมาเลยเออ มา total win ที่เท่าไหร่ เก้าพันเก้าร้อยหกสิบแปด ทุกคนโอเค โอเคทุกคนผมขอพอนะเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเหมือนรอบเมื่อกี้ได้แล้วไม่ยอมเลิกกันทุกคนใช่ไหมโอเคนะ
สวยงามครับ ตอนนี้ โอ้โห ไป หนึ่งร้อยสี่สิบ สวยงาม สามสิบหก บาท ไปฮะ เออ มันต้องมีแตกบ้างอะไรบ้างนะวะ ได้บ้างเสียบ้างนะเพื่อนๆ เออ จะให้ผมเสียอย่างเดียวก็ไม่ใช่เรื่องนะ เออ สวยงาม ประทัดมาช่องแรก โอ้โห ประทัดช่องแรกหน่อย อือหือ ขอหน่อยประทัดช่องแรก โอ้โห ไม่มานะ เลย อืม อย่าเป็นนักพนันครับ เราขอให้เราเป็นนักลงทุนนะ เออ เป็นนักลงทุนในเรื่องนี้ สิบ สิบช่องแรกไม่มา ส่วนใครที่อยากเป็นนักพนันก็เป็นไปนะเฮีย ผมขอเป็นนักลงทุนนะเพื่อนๆ เออ ดู ดูไว้นักลงทุนเขาเล่นกันยังไง ดูไว้ มีเก้าวิน แปดพันสองร้อย บาท อยู่ที่เราจะข่มใจได้ว่าเนี่ย สิบสี่ คูณยี่สิบ ผมเอาละ เนี่ย คูณยี่สิบ ผมก็เอาละ เพราะว่า เนี่ย มันจะเป็นอีกทริคหนึ่งนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราได้คูณยี่สิบอย่างเงี้ย แล้วเข้ามา อย่างน้อยมันมี มันจะมีแตกดีๆอยู่แล้ว ครั้งสองครั้ง หรือไม่คูณยี่สิบคูณยี่สิบก็ช่าง มันจะมีแบบแตกดีๆสักครั้งสองครั้งแค่นั้นแหละ เออ ถ้าเราเข้ามาอย่างน้อยเรามีโอกาสได้ แต่ถ้าว่าเรากดให้มันเสียไปตอนที่แบบ เอ้ย มันกำลังจะเข้ายี่สิบอย่างเงี้ย แล้วคุณไปกดเงี้ย โอ้โห แล้วมันตกดำอ่ะ โอ้โห เสียดายตายห่า สวยครับ ประทัดช่องสาม อื้อหือ ถ้ามาก็แตกเต็มหน้ากระดานนะ เอ้ย ขอเน้นๆโชว์เพื่อนๆหน่อยสิ เออ หืม ฉิงช่องแรกไม่มานะ สองพันสี่ร้อยฮะ กินกันไปยาวๆ กินกันไปนิ่มๆ กินกันไปเน้นๆนะพวกพวก อะไรคือพวกพวก ไอ้สัตว์ เอ้ย หมุนนานกันไปเปล่า เอ้ย ลงมา ลงมาไอ้สัตว์ มึงลงมาเดี๋ยวนี้นะ เออ แม่ เออ แตก เค เคช่องสาม อือหือ เคช่องสามโอ้โห สวยงาม สิบช่องหนึ่งอือสิบช่องหนึ่ง เฮ้ย สิบช่องหนึ่งอือหือ เคช่องสองมา โอ้โห super mega win ไปที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยบาทเพื่อนๆจะแอคเสียงทำไมเนี่ยไอ้รูปล้อ
โอเคนะครับทุกคนก็มาอยู่กันหน้าเกม Cai Shen อ่ะวันนี้เรามาเจอกันในช่องหลักนะคะอยู่นะ ไปลูกอุ้ยฉาบช่องหนึ่งไม่ตกนะ วันนั้นเต็มกระดานนะคะ ยืดเปียด ยังไงลูกไหลไหมได้อยู่ อีกนิดนึง ฉาบฉาบฉาบลูก อุ้ยฉาบต่ออีกนิดนึงลูกอีไม่มานะยืดเปียดนะ โอ้ยอีกหกหมุนนะครับทุกคน ก็คิดว่าน่าจะไม่ยากนะ ได้อยู่ อีกนิดนึงลูกว่ายังไงเอ่ยอีกนิดนึง เฮ้ยประทัดช่องหนึ่ง ไม่มานะคะ อ๋อหายไปไหนกันเนี้ย ยังไงอีกนิดนึงไหมแถม แถมแถมหน่อย อีกนิดนึงลูกแถมอีกนิดนึงเอ้ยดับไปดีเมย์โอ้ยสมพรปากนะคะ บุ้มตาม ยอดรวมเราไปถึงหมื่นจนได้นะคะทุกคนใสๆนะคะ หนึ่งสี่แปดศูนย์นะอยู่นะ ก็ได้อยู่นะอยู่ ไม่เดียวก็รู้เรื่องเลยนะคะเงินรางวัลรวมนะคะของเราอยู่ที่แปดแปดสี่ศูนย์นะอยู่นะ อ่ะใสๆนะคะใสๆกำไรกันมาอีกแล้วไม่จำเป็นต้องต่อเพราะถือว่าก็ได้ค่อนข้างที่จะเยอะกับเบ็ดยี่สิบเนาะ
โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ของกับผมอีกแล้วนะครับผู้ปันกอบ Official นะครับอ่ะก็เรามาอยู่หน้าเกมของ Cai Shen Win นะครับไปครับ bet สี่สิบบีบหัวใจอีกแล้วนะครับ บีบหัวใจยิงนาทีสุดท้ายหรือเปล่านะครับ บีบหัวใจอีกแล้วทุกท่านครับโอ้โหหลับตาฟังเสียง <laughs> อย่างเดียว ไอ้อื่นไม่ต้องนะครับ <laughs> เออได้อยู่ครับไปยาวๆเพื่อนขอตัวคูณยาวๆเพื่อน ยังไงทุกครับตรงนี้คูณสิบหกไปแล้วครับ อีกทีหนึ่ง ป๊าดเออคูณสิบแปด อีกทีหนึ่งขอคูณยี่สิบเลยยี่สิบเลย โอ้ยปากสั่นกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ แปดคูณยี่สิบครับ เออมา ก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มลัคกี้ไทม์นึงครับ สามารถเพิ่มเพื่อนที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเพิ่มเพื่อนแล้วก็เข้ามาพูดคุยกับผมได้นะจ๊ะ อ่า อุ๊ยขอคำนวณหน่อยดิ คำนวณมาตรงนี้เพื่อนมาเลยครับทุกท่านครับ หนึ่งพันหกร้อย นะครับโอ้โห โอเคยังไงก็ไม่ขาดทุนแล้วครับ เพราะ free spin รอบนี้เราจบที่ สองพันสามร้อยยี่สิบ ยังเหลืออีกหลายหมุนครับ ยังไงเพื่อนครับลูกกบลูกเขียดลูกเขียดลูกกบลูกนี้โอ้สามพันสองร้อยสี่สิบลูกเอต่อเนื่องกันไปโอ้โหทุกคนครับแตกสลัมมาหมื่นเออแตกหมื่นไปเลยเพื่อนโอ้โห โอ้ดอกนี้มาอีก สองพันสองร้อยสี่สิบ ว่ะลูกสิบมาต่อเนื่องขอลูกเอเพื่อนขอลูกไม่มีลูกเอว่ะมีลูกคิวมา โอ้โหลูกเอมาช่องแรกซะบ้าเอ้ย เลขสามหมุนครับโอ้โหทีเดียว แปดพัน โหดไหมเพื่อนโหดไหมโหดไหมบอกแล้วแปะไม่ได้แข่งเหมือนเดิมแล้วนะครับ ตั้งแต่ปรับมาหลายกระบวนท่าเหลือเกินนั่นครับ ต้องเข้าไปหลายสำนักครับพอปรับไปปรับมารู้สึกว่ามันจะอ่อนลงนะครับไม่ได้อ่อนไม่ใช่อ่อนเยอะนะครับไม่ใช่ว่าจะแจกเยอะนะแต่คือมันก็ดีกว่าเดิมนะครับโอ้โห รอบนี้เราจบกันไปที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ บาทนั่นครับ จบที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปด บาทครับก็พอเลิกครับไม่ต่อแล้วนะครับ โอ้ย